เขายืนอยู่หน้าประตูงานเลี้ยง ในมือของเขาคือผู้หญิงคนหนึ่งสวยงามและทันสมัย รอยยิ้มของเธออบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เขาจับมือเธอไว้แน่นเพื่อสร้างความมั่นใจ ในใจของเขาเต้นแรงรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความหวาดกลัวไปพร้อมกัน ทุกสายตาที่ผ่านมองมาที่เขาและเธอ เสียงหัวเราะบทสนทนาและเสียงแก้กระทบเต็มไปทั่วห้อง เขาพยายามยิ้มอย่างมั่นใจแต่หัวใจกลับสั่นไม่เป็นจังหวะ เขารู้ดีว่าค่ำคืนนี้จะเต็มไปด้วยความเสี่ยง และบางสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้กำลังรอเขาอยู่ ประตูเปิดอีกครั้ง ร่างสูงของเธอปรากฏตัวภรรยาของเขา ชุดราตรีสีแดงตัดกับแสงไฟทำให้ทุกสายตาหันไปที่เธอ รอยยิ้มของเธอสงบแต่ทรงพลัง เหมือนทุกคนในห้องหยุดหายใจในวินาทีเดียว เขารู้สึกถึงความเย็นวิ่งผ่านร่างกาย คนรักของเขาส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้ทันที รอยยิ้มของเขาที่คิดว่าจะสร้างความมั่นใจกลับกลายเป็นเครื่องเตือนถึงความผิดพลาด ภรรยาก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกคนในงานเลี้ยงเริ่มหันมามอง บางคนกระซิบบางคนสบตากับกันและกัน แต่สำหรับเขาความเงียบในหัวใจกลับดังสนั่น คนรักของเขาพยายามเข้าใกล้ แต่เขาหยุดมือเธอไว้ เพราะสายตาของภรรยาทำให้เขารู้ว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่ควรเข้าใกล้ นี่คือเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง ทุกความทรงจำที่ผ่านมาไหลกลับมา คำพูดที่เขาลืมไปการกระทำที่คิดว่าซ่อนดีแล้ว ทุกอย่างรวมตัวกันในวินาทีนั้น หัวใจเขาเต้นแรงเกินกว่าจะคิดอะไรต่อ เขารู้ว่าทุกการกระทำในค่ำคืนนี้ จะถูกจดจำและประเมินโดยเธอ เวลาผ่านไปช้าๆ ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออก สายตาของภรรยาสบเข้ากับเขา ไม่มีคำพูดใดๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย ราวกับบอกเขาให้เข้าใจว่า เธอรู้ทุกสิ่ง และบางสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม เขาอยากจะก้าวเข้าไป อยากจะพูดอะไรสักคำ แต่ขาของเขากลับยืนหยัดไม่ไหว ทุกความคิดถูกครอบงำด้วยแรงดึงดูด ทั้งจากความทรงจำและความจริงที่ไม่อาจซ่อน คนรักของเขายืนข้างๆ จับมือเขาไว้แน่นแต่ความมั่นใจเริ่มสั่นคลอน เธอรู้ว่าบางสิ่งกำลังเกิดขึ้น บางสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภรรยายังคงยืนอยู่ตรงกลางห้อง รอเพียงให้เขากล้าเผชิญหน้า แต่เขาไม่กล้า เพราะรู้ดีว่าคำตอบที่จะเกิดขึ้น อาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เสียงหัวเราะและบทสนทนากลับมาดังรอบตัว แต่สำหรับเขาทุกเสียงกลับกลายเป็นพื้นหลัง หัวใจเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความรักความผิดหวังและความลับที่ซ่อนอยู่ ทั้งหมดรวมตัวกันในค่ำคืนนี้ เวลายังคงดำเนินต่อไป แต่สำหรับเขาทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด สายตาของภรรยายังคงจับจ้อง สายตาของคนรักยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเขารู้ดีว่า ทุกการเคลื่อนไหวของเขา จะถูกจดจำและตัดสินในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้ยังไม่จบ แต่ทุกอย่างเหมือนถูกแขวนไว้ รอให้บางสิ่งเกิดขึ้น และสิ่งนั้นยังไม่เกิด เขายืนอยู่ตรงกลางงานเลี้ยง สายตาของเขาติดอยู่กับภรรยา รอยยิ้มของเธอไม่ได้อบอุ่นหรือเย็นชา แต่มันเต็มไปด้วยพลังเงียบสงบแต่ทรงอิทธิพลต่อใจเขาอย่างเหลือเชื่อ คนรักของเขายืนใกล้ๆ มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่พยายามรักษาความมั่นใจ แต่เขารู้ดี สายตาของเธอจับจ้องเขาเต็มไปด้วยคำถาม และคำถามเหล่านั้นกลับสะท้อนความผิดพลาดของเขา ภรรยาก้าวผ่านฝูงชนอย่างช้าๆ ทุกคนหันมามอง แต่ไม่ใช่เพราะความสวยหรือสง่า แต่เพราะอำนาจและความสงบในตัวเธอ เหมือนทุกสายตาในงานถูกดึงไปยังเธอ และเขารู้สึกว่าตัวเองเล็กลงทุกที เขาพยายามดึงมือคนรักไว้แน่นขึ้น แต่หัวใจกลับเต้นแรงและไม่สามารถควบคุมได้ ความทรงจำเก่าทั้งหมดถาโถมเข้ามา คำพูดที่เขาพูดไม่ดีการกระทำที่คิดว่าไม่มีใครรู้ ทั้งหมดกลับมารวมตัวกัน และทำให้เขารู้สึกถึงความผิดพลาดของตัวเองชัดเจน ภรรยาหยุดตรงกลางห้อง เธอยืนสง่าท่ามกลางแสงไฟระยิบ ทุกสายตาในงานจับจ้อง แต่สำหรับเขาเหมือนเวลาหยุดหมุน รอยยิ้มของเธอสงบแต่เต็มไปด้วยความหมาย เหมือนบอกเขาว่า ทุกการกระทำของเขามีผลและทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ จะถูกประเมินในวินาทีนั้น คนรักของเขาเริ่มเข้าใกล้ แต่เขาหยุดมือเธอไว้ เพราะในแววตาภรรยาเขาเห็นความจริง บางสิ่งไม่สามารถถูกซ่อนหรือแก้ไข และค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขายืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าพูด แต่หัวใจเขารู้ดีว่า ทุกสายตาทุกการกระทำทุกคำพูดกำลังถูกสังเกตและตัดสิน และเขาไม่สามารถหนีจากความจริงนั้นได้ เวลาผ่านไปช้าๆ ทุกวินาทีเหมือนยืดออก เสียงหัวเราะเสียงแก้กระทบยังคงดังรอบตัว แต่สำหรับเขาเหมือนเสียงเหล่านั้นอยู่ไกล สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ สายตาของภรรยาที่จับจ้องเขาอย่างไม่ลดละ และความสงบของเธอที่ทำให้เขาสั่น เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่ใช่เพียงความรัก แต่เป็นพลังที่ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตและปัจจุบัน ทุกความคิดทุกความรู้สึก รวมตัวกันจนทำให้เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่บนขอบเหว คนรักของเขายังคงจับมือไว้แน่น แต่ความมั่นใจเริ่มสั่นคลอน เหมือนรู้ว่าบางสิ่งกำลังเกิดขึ้น และสิ่งนั้นเขาไม่สามารถควบคุมได้ ภรรยายังคงยืนอยู่ตรงกลางห้อง สายตาของเธอเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยพลังและความทรงจำที่ไม่สามารถละเลยได้ เหมือนบอกเขาว่า ค่ำคืนนี้ยังไม่จบ ทุกอย่างถูกแขวนไว้ระหว่างความเป็นจริงและความลวง เขายังไม่กล้าก้าวไปหา ทุกอย่างหยุดอยู่ที่เส้นบางๆ แต่หัวใจเขาไม่สามารถนิ่งได้ เขารู้ว่าการตัดสินใจหรือการกระทำใดๆ จะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล เสียงหัวเราะและบทสนทนารอบตัวกลับมาอีกครั้ง แต่สำหรับเขาทุกเสียงเหมือนอยู่ไกล ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด และทุกคนในงานยังคงรอคอย บางสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่สิ่งนั้นยังไม่เกิด เขายืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และค่ำคืนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขายืนอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องไปที่ภรรยาของเขา รอยยิ้มของเธอสงบแต่ทรงพลัง เหมือนทุกสายตาในงานถูกดึงไปที่เธอโดยอัตโนมัติ และเขารู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ คนรักของเขาพยายามส่งรอยยิ้มให้ แต่เขารู้ว่ามันไม่สามารถแทนความมั่นใจได้ เพราะสายตาของภรรยาเต็มไปด้วยความหมาย บางอย่างที่เขาไม่สามารถเข้าใจ และบางอย่างที่เขารู้ว่าต้องระวัง ภรรยาก้าวไปอีกหนึ่งก้าว ทุกคนในงานเริ่มเงียบ เหมือนเวลาหยุดหมุน และเขารับรู้ได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่าง แรงดึงดูดที่ไม่ใช่เพียงความรัก แต่เป็นความจริงที่เขาไม่สามารถหลีกหนี เขาพยายามหายใจให้เป็นปกติ แต่ทุกลมหายใจกลับทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ความทรงจำเก่าๆเริ่มไหลย้อนกลับมา คำพูดที่เขาลืมไปการกระทำที่คิดว่าซ่อนดีแล้ว ทุกสิ่งรวมตัวกันในหัวใจ ทำให้เขารู้สึกถึงความผิดพลาดอย่างชัดเจน คนรักของเขาขยับใกล้ แต่เขาหยุดมือเธอไว้ เพราะในแววตาของภรรยา มีความหมายลึกซึ้งเกินกว่าจะเพิกเฉย เหมือนบอกเขาว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่ควรเข้าใกล้ นี่คือเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้า เวลาผ่านไปช้าๆ แต่สำหรับเขาเหมือนทุกวินาทีถูกยืดออก ทุกสายตาทุกคำพูดทุกเสียงรอบตัว กลายเป็นพื้นหลังของความตึงเครียด เพียงสายตาของภรรยาและความคิดของเขา ที่ดังชัดเจนที่สุด เขาอยากจะก้าวไปหา อยากจะพูดอะไรสักคำ แต่ขาของเขาเหมือนถูกตรึง ทุกความคิดและความรู้สึกถูกครอบงำ ทั้งอดีตและปัจจุบันรวมตัวกัน ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่บนขอบเหว ภรรยายังคงยืนตรงกลางห้อง สายตาของเธอไม่ละสายตาจากเขา รอยยิ้มของเธอสงบแต่เต็มไปด้วยความหมาย เหมือนบอกเขาว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ จะถูกจดจำและประเมินโดยเธอ เขาเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรง ไม่ใช่เพียงความรักแต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริง ทุกความคิดทุกความรู้สึก รวมตัวกันจนทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลาย และสมองเต็มไปด้วยความลังเล คนรักของเขายังคงจับมือเขาไว้แน่น แต่ความมั่นใจเริ่มสั่นคลอน เหมือนรู้ว่าบางสิ่งกำลังเกิดขึ้น สิ่งนั้นเขาไม่สามารถควบคุมได้ และค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงหัวเราะเสียงแก้วกระทบและบทสนทนา เริ่มกลับเข้ามาอีกครั้ง แต่สำหรับเขาทุกเสียงเหมือนอยู่ไกล ทุกสิ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนเวลาหยุดอยู่ครึ่งหนึ่ง และทุกคนในงานยังคงรอคอย บางสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่สิ่งนั้นยังไม่เกิด เขายืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความรักความผิดหวังและความลับที่ซ่อนอยู่ ทุกสิ่งรวมตัวกันในค่ำคืนนี้ และค่ำคืนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ค่ำคืนนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงท้าย แสงไฟในงานเลี้ยงส่องประกายเป็นริ้วระยับ แต่สำหรับเขาทุกแสงกลับเย็นชา เสียงเพลงยังคงเล่นเบาๆ แต่หัวใจเขากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ภรรยายืนอยู่ตรงกลางห้อง รอยยิ้มของเธอสงบและมั่นคง เธอไม่ได้พูดอะไรไม่ตำหนิไม่ข่มขู่ มีเพียงสายตาที่บอกให้เขารู้ว่า ทุกการกระทำที่ผ่านมาเขาจะต้องรับผิดชอบต่อมันเอง เขาหันไปมองคนรัก มือของเธอยังคงจับมือเขาไว้แน่น แต่ความมั่นใจในสายตาเริ่มสั่นคลอน เหมือนเธอรู้ดีว่าบางสิ่งกำลังเกิดขึ้น และค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภรรยาก้าวถอยออกไปอย่างสง่างาม ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความทรงจำ ราวกับเธอกำลังทิ้งบทเรียนให้เขาเข้าใจ เขารู้สึกถึงความอิสระและความหนักอึ้งในเวลาเดียวกัน ความรักความผิดหวังและความลับ ทั้งหมดรวมตัวกันในหัวใจของเขา เสียงหัวเราะและบทสนทนากลับมาดังรอบตัว แต่สำหรับเขาทุกเสียงเหมือนอยู่ไกล สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ความรู้สึกตึงเครียดและความจริงที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ เขาหันกลับไปมองคนรัก และแม้มือของเธอจะยังจับมือเขาแน่น หัวใจเขารู้ดีว่า ค่ำคืนนี้เป็นบทเรียน และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาเดินออกจากงานด้วยหัวใจที่หนักแน่นขึ้น สายตาของเขายังคงติดตามร่างภรรยาที่ค่อยๆเลือนหายไป และแม้ค่ำคืนนี้จะจบลงแล้ว เรื่องราวของหัวใจยังคงไม่จบ เพราะความรักความลับและความจริง ยังรอให้เขาเผชิญหน้าในวันข้างหน้า ค่ำคืนนี้จบลงอย่างสง่างาม แต่ความรู้สึกตึงเครียดและบทเรียน จะยังคงอยู่ในใจเขา รอเวลาที่จะคลี่คลาย